รีวิวนะครับ ตัวจับร่มนะครับ ปรับองศา สามร้อยหกสิบ นะครับ ตัวนี้ตัวรูมัน ตัวนี้ตัวปรับนี่ครับ วิธีใช้งานใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็ล็อกนะครับ เดี๋ยวหยิบร่มแป๊บ ตัวนี้ตัวใส่ร่มนะครับ รู สองจุดสอง เซน รูใน ใส่เข้าไปแล้วก็ขัน ขันให้แน่น
เนี่ยซะหน่อย
เราจะปรับองศาแล้วก็ นี่ครับ อืม
ลองเอาร่มตัวเก่ามาลองเสียบดูได้ป่ะ
เราก็ล็อก ตัวนี้คือตัวล็อก เราจะปรับเราก็ล็อก
แต่รูน้ำใหญ่
เราจะโหลดให้ต่ำแล้วก็ เราอยากให้แต่ต่ำแล้วก็เอาตัวนี้ลง ตัวนี้ก็ล็อก นะครับ ปรับได้หมดนะครับ สูงต่ำขนาดไหน นี่ครับ ขอบคุณครับชิงหลิวเข้าเส้น